การพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น young smart farmer เป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายการปฏิรูปภาคการเกษตรและตลาดนำการผลิตตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้มีขีดความสามารถด้านการเกษตรสร้างแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่หันมาประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยจะต้องมีศักยภาพสามารถนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการบริหารจัดการและการตลาดสินค้าการเกษตรมีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงผู้ประกอบการเกษตรกรรุ่นใหม่สามารถพึ่งพาตนเองได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายและเป็นผู้นำทางการเกษตร สี่จุดศูนย์ ในพื้นที่ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาภาคเกษตรไทยได้อย่างยั่งยืนสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคายมุ่งมั่นเดินหน้าในการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น young smart farmer โดยมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการเชื่อมโยงเครือข่ายในทุกระดับสนับสนุนการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งเพื่อเป็นกำลังสำคัญของภาคเกษตรในอนาคตอีกทั้งเป็นบุคคลต้นแบบสำหรับผู้สนใจเข้าเป็นเครือข่ายกับกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นจำนวนมากนับว่าเป็นการเริ่มต้นการวางแผนแนวการปฏิบัติที่ดีที่มุ่งส่งเสริมความสามารถในการยกระดับและพัฒนาการเกษตรของไทยให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่เพิ่มปริมาณและคุณภาพการผลิตที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพในปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคายมีการดำเนินกิจกรรม สาม เวทีดังนี้ หนึ่ง ได้จัดกระบวนการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น young smart farmer เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านการเกษตร จัดทำแผนการผลิต การจัดการฟาร์ม เพื่อพัฒนาศักยภาพสู่การเป็น young smart farmer สอง ได้จัดกระบวนการผลิตเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น young smart farmer ณ แปลงทองนางฟาร์ม ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไครจังหวัดหนองคาย เป้าหมาย สี่สิบ คน โดยมีรุ่นพี่ที่เคยผ่านกระบวนการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นพี่เลี้ยงด้วย เพื่อให้เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำมาพัฒนาตนเองได้ สาม ได้จัดกระบวนการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer แปลง Young Smart Farmer สวน Garden Tree ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เพื่อนำเสนอผลงานด้านการเรียนรู้ของเกษตรกรรุ่นใหม่ เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างเครือข่าย การพัฒนา Young Smart Farmer ของจังหวัดหนองคาย เริ่มต้นจากการพัฒนาองค์ความรู้ ปรับแนวคิดในการทำงาน เพื่อให้มีความสามารถในการเรียนรู้ และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาปรับใช้กับการทำการเกษตรให้ง่ายกว่าเดิม Young Smart Farmer จึงต้องรู้เป้าหมายของตนเอง รู้ความเหมาะสมของพื้นที่ต่อพืชที่จะปลูก รู้ความเหมาะสมของพืชที่ปลูกกับแนวโน้มการตลาด หลังจากนั้นจึงจะดำเนินการวางแผนเพาะปลูกโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ระบบการผลิตมีความแม่นยำ ลดต้นทุน ลดการสูญเสีย และผลผลิตได้คุณภาพตามมาตรฐาน สิ่งสำคัญของคนรุ่นใหม่แบบ Young Smart Farmer ต้องมีการทำงานร่วมกันเป็นเครือข่าย เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นำไปสู่การรู้เท่าทันสถานการณ์โลก ซึ่งเครือข่ายจะเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรในยุคต่อไป